Yu clip.
วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องมือทางกายภาพอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือขี้ผึ้งพาราฟินนะคะ ตัวนี้จะเป็นขี้ผึ้งพาราฟินที่ยังแข็งตัวอยู่นะคะ เรานำลงไปต้มในหม้อให้ได้อุณหภูมิ 52-54 องศาเซลเซียสนะคะ เนื่องจากว่าตัวพาราฟินเนี่ยนะคะ มีการนำความร้อนต่ำนะคะ แล้วก็พอเวลาเย็นขึ้นมันจะแข็งตัวทำให้มันมีการรักษาความร้อนภายในมือนะคะ ที่เราได้จุ่มลงไปแล้วนะคะ ความร้อนจะค่อยๆขยายเข้าไปภายในอวัยวะของเรา ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกทนได้แล้วก็สบายนะคะ โดยพาราฟินเนี่ยจะสามารถใช้ได้กับอวัยวะต่างๆของร่างกาย แต่ว่าส่วนใหญ่ที่นิยมใช้ก็คือจะเป็นตามข้อมือ นิ้วมือ ข้อเล็กๆนะคะ ที่สามารถจุ่มลงไปได้ แต่ถ้าบางบริเวณที่ใหญ่อย่างเช่นหัวเข่า เราสามารถจะใช้ เป็นแปรงนะคะ ทาก็ได้ค่ะ ก่อนการใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ ถอดเครื่องประดับแล้วก็ล้างมือให้สะอาดเช็ดให้แห้งค่ะ เพื่อทำให้พาราฟินนะคะ คงความสะอาดไว้ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าพาราฟินหลังจากที่เราจุ่มแล้วเนี่ย พอมันเย็นตัว พอมันแห้งมันแข็งแล้วเราสามารถถอดออกมาแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ สำหรับเทคนิคการใช้พาราฟินนะคะ ก็จะมี 3 เทคนิคด้วยกัน ก็พูดง่ายๆก็คือเทคนิคแรกคือการจุ่มนะคะ เทคนิคที่ 2 ก็คือการแช่ แล้วก็เทคนิคที่ 3 เป็นการใช้แปรงทานะคะ โดยเทคนิคที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ จะเรียกว่าเทคนิคการจุ่มหรือว่า dipping นะคะ ก็คือเป็นการเอามือนะคะ จุ่มลงไปในไขพาราฟินที่อุณหภูมิพอเหมาะเราทนได้นะคะ พอจุ่มแล้วยกขึ้นมาพอพาราฟินเริ่มเย็นตัวเป็นสีขาวๆ เราก็จุ่มลงไปอีกประมาณ 10 ครั้ง จุ่มครั้งแรกก็จะมีความรู้สึกว่าร้อนหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าจุ่มลงไปหลายๆชั้น ความรู้สึกร้อนก็จะค่อยๆลดลงนะคะ พอเราจุ่มครบ 10 ครั้งปุ๊บ เราก็นำมาห่อใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยผ้าขนหนูอีกทีนึง เพื่อรักษาอุณหภูมิความร้อนให้มันคงความร้อนความอุ่นอยู่ แล้วก็ทิ้งไว้ในผ้าขนหนูประมาณ 20-30 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถแกะผ้าขนหนูออกแกะ ถุงพลาสติกออก แล้วก็นำไข่ขี้ผึ้งพาราฟินที่แข็งตัวแล้วนั้น กลับมาใส่หม้อเพื่อต้มในการใช้ครั้งต่อไปได้ค่ะ โดยวิธี dipping เนี่ยนะคะ จะทำให้อุณหภูมิมือของเราเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นถึง 4 องศาเซลเซียสเลยนะคะ เทคนิคที่ 2 ก็คือการแช่นะคะ เราก็จะจุ่มมือลงไป 3-4 ชั้นนะคะ ของพาราฟิน แล้วหลังจากนั้นก็แช่ลงไปเลยในหม้อพาราฟินประมาณ 30 นาทีค่ะ และเทคนิคที่ 3 การใช้แปรงนะคะ ก็คือจะสามารถทำได้ในบริเวณอวัยวะที่จุ่มได้ยากอย่างเช่นหัวเข่า หรือว่าทำกับเด็กนะคะที่อาจจะไม่ให้ความร่วมมือในการจุ่มนะคะ ก็คือใช้แปรงทาเอาได้เด็กก็จะรู้สึกสนุกมากขึ้นค่ะ โดยพาราฟินนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการรักษาในข้อที่มีการเสื่อม หรือว่าเป็นข้อรูมาตอยด์อย่างนี้นะคะ โรคเดอกาแวง โรคนิ้วล็อกต่างๆ ที่เป็นการเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อต่อค่ะ แล้วก็เป็นการลดปวดของบริเวณข้อต่อนะคะ นอกจากนี้นะคะ พาราฟินก็ทำให้ผิวหนังของเรามีความยืดหยุ่นชุ่มชื้นขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าบางทีก็จะนำไปใช้กับทางความงามได้เหมือนกันนะคะ สำหรับพาราฟินนะคะ ก็มีข้อห้ามเหมือนกันนะคะ ก็คือห้ามใช้ในเคสที่มีแผลเปิดบริเวณผิวหนัง หรือว่ามีโรคติดต่อผิวหนังนะคะ แล้วก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังในคนที่มีความรู้สึกทางผิวหนังลดลงในบางโรคนะคะ บางคนเนี่ยชาบริเวณมือแล้วไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกร้อนได้มาก เพราะฉะนั้นเวลาเราจุ่มลงไปอะค่ะ ก็อาจจะไม่รู้สึกร้อน ทำให้คนไข้อาจจะได้รับแผลเบิร์นเหมือนแผลไหม้ได้อย่างนี้นะคะ อย่างเช่นเคสเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือความรู้สึกปลายมือ ปลายประสาทลดลงก็ต้องระวังในการจุ่มพาราฟินด้วยนะคะ หลักการก็คือพาราฟินจะไปเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะ ทำให้บริเวณข้อต่อของเราเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น แล้วก็ลดปวดด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการห่อมือนะคะ แล้วเราก็ครบเวลาแล้วเราก็จะมานำออกนะคะ แกะผ้าออกมาแล้วก็แกะถุงพลาสติกที่อยู่ข้างในนะคะ ตรงนี้พาราฟินแข็งตัวแล้วหลังจากคนไข้นอนไปประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแข็งๆเหมือนถุงมือแบบนี้นะคะ วิธีการแกะพาราฟินออกก็ง่ายๆเลยนะคะ ค่อยๆแกะบริเวณข้อมือลงมานะคะ ไล่ลงจนมาถึงปลายนิ้วเลยค่ะ เคสนี้นะคะก็คือคนไข้มีอาการเจ็บบริเวณข้อมือนะคะ เนื่องจากมีโรครูมาตอยด์นะคะ ทำให้บริเวณข้อมือขยับได้ไม่ดี แล้วก็มีอาการเจ็บในตอนเช้า การใช้พาราฟินรักษาก็ทำให้อาการปวดอาการเจ็บลดลงนะคะ แล้วก็ขยับข้อมือได้ดีขึ้นนะคะ ความรู้สึกแรกหลังจากที่เราแกะพาราฟินออกทันทีก็คือจะรู้สึกได้เลยว่ามือเรานุ่มขึ้นนะคะ แล้วอาการปวดตามข้อต่างๆเนี่ยลดลงรู้สึกเบาสบายมือนะคะ
นิ่มเลยลองจับนิ้วมือดิ
มีเหงื่อนิดๆ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามปัญหาทางกายภาพบำบัดนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราก็หวังว่าความรู้เล็กๆน้อยๆนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะคะ ใครที่มีอาการเจ็บปวดอยู่นะคะ สามารถลองปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้ๆบ้านได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเราด้วยค่ะ